สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งตอนนี้พอหลังจากที่เราเสร็จจาก
มันแห้งมัน
ไปขุดปูนะคะไปล่าปูมานะคะ
ราคาดีเลย อันนี้นี่
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาดู น้องบีมน้องฟิล์มนะคะ คุณพ่อนะคะ กำลังพากัน มีน้องบอมด้วยนะคะ เยาวชนที่น่ารักนะคะ ขยันขันแข็ง กำลังขนมันมันที่ตากเสร็จแล้วตากแห้งแล้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ วิธีการเก็บก็คือ เพิ่นมีรถไถเนาะก็เอารถไถ เอ่อดัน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 เข้ามากองไว้ตรงกลางนี้
นี่ได้
แล้วก็
จักตันอยู่นี่
ตักใส่
ได้ตันบ่
เข่งนะคะ ตักใส่เข่ง
ตันกว่า
แล้วก็เอาขึ้นใส่รถ
โอ้
อันนี้เอาขึ้นใส่รถแล้วไปขายเลยบ่พ่อน้องบีม
ขายเลยนะสั่งขายเลย
อืม นี่กำลังจะเอาไปขายนะคะ ทุกท่าน ดูสิดีมากเลยเพิ่นมีลานหินดูสิคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้อะไรเอ่อ คือยังไงคือไม่ต้องใช้อะไร ที่จะต้องใช้เอ่อวัสดุ ที่จะต้องมีรองเยอะแยะไปหมดแต่นี่มีลานหินอย่างดีที่สำหรับตากมันเลยนะคะแห้งเร็วด้วยนะคะเพราะว่าหินมันร้อนค่ะ หินแล้วเวลาโดนแดดมันก็จะร้อนด้วยนะคะทุกท่าน แล้วตอนนี้นะคะโอ้โหขั้นตอนที่จะเอาเงินแล้วใช่ไหมน้องฟิล์ม <laughs> ตอนแรกเขาก็จะเรียกว่าสีมันนะคะก็คือเอาเครื่องมาปั่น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 ออกให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะบางๆแล้วก็เอามาตากนี่แหละทุกท่านเห็นไหมคะเหมือนที่กำลังตากอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะกำลังตาก หลังจากที่เอาหัวมันมานะคะเอาหัวมันมาก็ใช้เครื่องสีนะคะ นี่ค่ะทุกท่าน ใช้เครื่องสีแล้วก็ปั่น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 แล้วก็มันจะออกมาเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ก็เอามาตากเห็นไหมเยอะเลยนะคะ ดูสิเนี่ยคนทำมันได้ปีละเยอะนะคะเพราะว่าเพิ่งมีที่ดินเยอะ แล้วก็มีลูกหลานที่ขยันมากๆช่วยกันนะคะมีทีมงานด้วยเห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าขึ้นมัน อันนี้ขึ้นมัน มันแห้งนะคะ เวลาขึ้นมันหัวก็จะไปเก็บหัวมันมาจากสวนแล้วก็เอาขึ้นรถมาแล้วก็เอามา เอามาปั่นนะคะเอามาล้างแล้วก็เอามาปั่น ตากแห้ง ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนจะขายมันแห้งที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะทุกท่าน ดูคุณลุงก็มายืนให้กำลังใจ คุณลุงมายืนให้กำลังใจสนใจมากอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ เป็นที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเด็กๆมาช่วยกันทำงานนะคะ ทำงานในไร่ในสวนนะคะ พลังหนุ่มทั้งนั้นเลยมีแต่ลูกหลานนะคะพลังหนุ่มโอ้โหอันนี้ก็คือขั้นตอนจะเอาเงินแล้วนะคะ เอาเก็บขึ้นไปเขาเรียกว่ามันตากแห้งนะคะมันสี ตากแห้งแล้วก็เอาขึ้นรถไปขายแล้วทีนี้ราคาดีก็ตอนนี้แหละนะคะตอนที่เป็นมันตากแห้งแล้วนี่แหละนะคะ โอ้โห กองอยู่นี่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกท่าน
แบบนี้ต้องเปิดร้านมั่นเองเลย รับซื้อ
ใช่
เป็นรายได้ที่ดีพอสมควรเลยนะคะ
รับซื้อเลย เออ
ผมสากรกับพี่สีบอกก่อน
อ่า
ก็ไปเถอะ
รถเจ้าของเนาะ
ครับ
เอาซ้ำหกล้อเนี่ยก็ไปขายได้แล้ว
ตอนอยากจะได้หกร้อยนะพวกได้ขายร้านเขา
เออ เฮาก็เฮ็ดร้านย่อยนะ
ครับ
เอามาเฮาเฮ็ดเอง
เดี๋ยวเกิดต้องหุ่นนี้ก็ไล่สองไล่บางอ้ย่าง
โอ นี่แหละพลังหนุ่มนักล่าปูเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ตอนนี้ก็มาขึ้นมัน
ทีมงานหลายบาทนี่หมู่นี้ก็ หมู่นี้ก็รับค่าแรงหมู่นี้ละ อืม
เขาเรียกว่าขึ้นมันนะคะ เพราะว่าเอามันใส่เข่ง
ต่อไปใส่เครื่องจักร คนนั่งทั้งหมด
อืม
ใช้พั่วนะคะ ตักใส่เข่งแล้วก็เอาขึ้นไปเทใส่รถ
ก็ได้แล้วได้เนี่ย ไงล่ะ
รถไถนะคะ พร้อมที่จะเอาไป
ได้แค่ยี่สิบตัน
แล้วก็เขาเรียกว่ามันมีอะไรมี
ถ้าต้องขยายเองเนาะ
ทำงานการต้องให้ร้อยตัน
มีกระบะด้วยนะคะ รถไถที่มีกระบะใส่มันนะคะแล้วก็จะเอาไป
ขยายพื้นที่แล้วผม ขาดขึ้นไป
ทำให้บาทแค่ร้อยตัน
ขายนะคะ โอ้
ตันเครื่องมือมันก็เห็น
นี่คือเป็นรายได้ของพี่น้องที่ดีมากๆเลยนะคะ
ตรงนี้รถ
ถ้าปีไหนมันราคาดีเขาได้เยอะนะ
รถ
คันแรกรถตักมาก่อน
รถอันนี้เขามี
ได้เป็นไม่ต้องบอกว่าเป็นเดือนเลยวันละเลยแหละนะคะ
มอเตอร์ไซค์ของเฮานี่ได้บ่
เมื่อก่อนนี้ที่เพื่อนทำเยอะๆป้าเปียก็เคยได้ยินว่า
มาผมบ่ได้นี่นะ นี่รอที่
เวลาที่ราคามันดีเพื่อนได้วันละตั้งเป็นหมื่น
สองทำสองทำสวนนะ
ที่นี่อยู่เลยเนาะ
สองหมื่นเลยนะคะ เอาไปขาย
อืม
หลังจากตากแห้งแล้วแบบนี้แหละ
ได้เพิ่งขายเหมือนสองแสนหาบ่มีเงินซื้อ
โอ้
เขาเขาสร้างบ้านไว้
ดีเยินบ่
ครับเขาใส่อยู่ เขาขายสองแสนหา
อืม
สอง สร้างบ้านไม่บ่
มาเห็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะ ป้าพามาดูเด็กๆเยาวชนนะคะ พากันขยันทำงานนะคะ อันนี้เป็นลูกหลานทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วยกันเองนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ได้จ้างคนงานเลย เป็นลูกหลานกันเลยนะคะ
เฮ็ดร้านมันนำ
พอพอเจ้านี้ทำเขาก็มาลุมช่วยกันนะคะก็คือนี้
เออเขาเท่เขาเสีย นี่รถเท่สนามบอล
เฮ็ด
เป็นครอบครัวใหญ่ของพี่น้องเรานะคะ
สนามบอลไปพร้อมตากมัน
หน้านี่ก็ตากมันเป็นกันหมด
สมมติว่าลานนี้ จะขึ้นมันจะสีมันเพื่อนก็จะมาช่วยกัน
ที่ไป
ก็คือเป็นลูกหลานพี่น้องกันทั้งนั้นเลย
ไปกับเปิดที่เรา
แล้วก็ถ้าอีกลานหนึ่งครอบครัวหนึ่งทำเขาก็จะ เอ่อ
ขึ้นเฮ็ดสนามหญ้าเทียมคือเขานี่
ไปช่วยกันแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยกัน ไปช่วยกันก็ดีด้วยนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องจ้างนะคะ ทุกท่าน ถ้าลานนี้ทำก็มาช่วยลานนี้
มานี่มัน
ถ้าลานของอีกคนหนึ่งทำเขาก็ไปช่วยลานนั้น
ทุกวันตากมันนี่เฮาตากแห้งมันบ่ซื้อหลายปานใด
คือลูกหลานเพื่อนเยอะเนาะ
มีมันสี่ตัน
แล้วก็เป็นเด็กที่ขยันน่าชื่นชมจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องของเราที่นี่นะคะ
มันสี่ตัน ตันเจ็ด ตันเจ็ดตันแปดนี่ละ
แต่ว่ามันดิบเฮาก็ซื้อราคาหนึ่งเนาะ
คือพ่อแม่พาทำนะคะเขาก็ทำ
มันต่างกันสี่บาท มันสดซื้อสองบาทห้าสิบ
อืม
มันแห้งขายหกบาทห้าสิบ
อืม
ต่างกันสี่บาทพอดี มันก็เหลือตันละห้าร้อยกว่าบาท
แต่ว่าเฮาก็ได้เก็บค่าแห้งค่าหยังไปนำก็ ก็บ่บ่หลาย
ครับมันก็มันก็เหลือนี่เลยมันเลยหาค่าแรงนะ
อืม
เหลือตันละห้าร้อย
เฮามีแต่เฮ็ดเอา ซอยกันเอา
ก็จะเคยแต่มัน
โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยทุก
สบาย
อยู่
ท่าน
เฮาอยู่อยู่นี่เนาะ
เราไม่ถึงว่า
ภาพแห่งความน่าชื่นชมนะคะ
บ้านรถเลย ยังไง
ชื่นชมที่เด็กๆก็ขยันนะคะ
บ่ค่อยเมื่อยคือตักถึงใจ
ในการช่วยทำงานในในบ้านในครัวเรือนนะคะ แล้วก็
อืม
ชื่นชมยินดีเมื่อได้รับตังค์ด้วยนะ
อยู่เหนือลม
เวลาไปขายแล้วก็ได้ตังค์นะคะ ตอนนี้
ตัดกับว่าอยู่ร่มไปแน่สนอก
ดีจังเลย
น่ะ
มีอยู่ค่ะดิฉันมีอยู่ค่ะ
พลังงาน
บ่แม่นกันโควิดได้อบ่เนี่ยกันขี้ฝุ่น
อันนี้คือภายในครอบครัวนะคะ เป็นลูกหลานญาติพี่น้องใกล้ชิดภายในครอบครัวเพื่อนก็ เอ่ออยู่ด้วยกันทุกคนก็ปลอดภัยปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ
พยายามอยู่เหนือลม
เพราะว่าอยู่ที่ทุ่งนาตรงนี้เด็กๆก็ไม่ไปโรงเรียนช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์นะคะ
มันแบบนี้เราต้องจอดรถไว้เหนือลม
คือก็ปลอดภัยภายในครอบครัวอยู่นะคะ
มันกวาดไปกวาดมาเมื่อยังเห็นนี่รถ
บ่อยู่
ป้ากับลุงมา ป้ากับลุงออกมาเราก็ save ตัวเองด้วยนะคะ
เจ้
แล้วก็ save โดยการใส่แมส
เนี่ยเขามามาหันไปหันว่าไป
อะไรตลอดนะคะก็ไม่ไม่ประมาทนะคะ
โอ้ยอันนี้เพิ่นเพิ่นจอยเพิ่นว่าสิมาอยู่นี่ล่ะเจ้ เพิ่นสิมาช่วงไหนเพิ่นน่ะ
ใช่ครับ
นี่เพิ่นมาถึง
ก็อยู่ตรงอีก ก็หลายหมู่เขาจะไม่
อืม
ใหญ่นี้มันผมซับเข้าเขา
แต่ก็ก็มีตลาดยาม
ทีมงานมดนะคะ เป็นทีมงานมดที่ขยันมากนะคะ หนุ่มๆเยาวชนลูกหลานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยลูกหลานของเจ้าของลานมันนี้นะคะ เพื่อนก็มาช่วยกันทำ
เฮ็ดให้เขาเป็นอันที่รู้ว่า
เหมือนที่
แต่ก่อนจะเป็นเห็นของ
เวลาเรียนก็ไปเรียน
มันมีใบนี้เดียวพอ
เวลาทำงานก็ช่วยทำงานนะคะ
ออกไปละเขาบ่ได้เฮ็ดให้โครงการบ่ได้เฮ็ดให้ มันต้องออกไปจักตอน
คือไม่ต้องจ้าง
ต่อไป
คนงานเลยนะคะตระกูลนี้
ต่อไปก็ได้อยู่ดอกค่อย
พอครอบครัวไหนทำเขาก็เฮโลไปช่วยกัน
ค่อยไป
ไปกับลูกหลานสิละอีสิละ
นะคะ
อืม
ป้าก็พามาดูภาพแห่งความน่าชื่นชมยินดีนะคะ ดีใจที่ผู้ปกครองก็มีลูกหลานที่ขยัน
ผู้เดียวในโดนเลย
ว่านอนสอนง่ายว่างั้นเถอะนะคะว่านอนสอนง่ายปอบ
เครื่องมือนะครับ
เออคือให้ช่วยทำงานบ้านก็ทำกัน
ผู้เดียว
ตักกลัวกับพี่สามชั่วโมง
ช่วย ทำงานในครอบครัวก็ช่วยกันทำ
ผู้เดียว โอ้
นะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียก็ฝากไว้
แต่ว่าคันรถอักเดบัดเนี่ย
สั้นๆนะคะ ให้ดูสิ่งที่น่า
หลายตักแล้วสี่ห้าตัก
ชื่นใจนะคะสวัสดีค่ะ
ข้าวเดียวเลยเห็นบ่ จวดเอา